สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของสถานีประกันสังคมนะคะสถานีที่คุณชมแล้วจะไม่เสียสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ประกันตน10 กว่าล้านคนในประเทศไทยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะดิฉันและคุณเฉลียวนะคะบุกไปที่สำนักงานประกันสังคมไปเปิดบ้านประกันสังคมนะคะเราก็พอจะรู้กันคร่าวๆแล้วนะคะถึงที่มาที่ไปของสำนักงานประกันสังคมแล้วก็สิทธิหน้าที่วันนี้นะคะเราก็จะมาลงลึกกันลงไปในรายละเอียดแต่ละมาตราแต่ละประเด็นเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันจะดำเนินรายการร่วมกับคุณโดมสุวาวันนะคะหัวข้อที่เราจะคุยกันขอแบ่งครึ่งกันก่อนกันละกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านเลขาบอกแล้วนะคะว่าสำนักงานประกันสังคมนั้นดูแล2กองทุนนะคะคือกองทุนประกันสังคมแล้วก็กองทุนเงินทดแทนวันนี้เราจะหยิบยกเอาเรื่องราวของกองทุนเงินขออภัยค่ะกองทุนประกันสังคมนั้นขึ้นมาพูดคุยกันก่อนนะคะงั้นก่อนอื่นต้องมาแนะนำวิทยากรของเราในวันนี้นะคะคุณเพชรรัตน์นรเดชานนท์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเพชรรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมนะคะดิฉันเองกับคุณโดมทั้งสองท่านก็เป็นผู้ประกันตน
ครับ
นะคะ2ใน10กว่าล้านคน
ครับ
นะคะก็ต้องบอกว่าทำงานกันมากี่ปี สิทธิต่างๆไม่รู้หรือรู้ไม่ครบ
รู้ไม่ครบมากกว่านะครับเรื่องของการว่างงานอันนี้เรารู้เพราะเราเคยตกงานมา
ค่ะ ดิฉันยังไม่เคย
นะฮะเคยตกงานมาของคุณนี่เรื่องของต้องคลอดบุตร
ดิฉันทำงานรวดเร็ว อุ้ยยังไม่หาคน
ยัง
ทำให้ต้องมีบุตรไม่ได้
อ๋อยังไม่มีแฟนว่างงานเถอะ
แฟนมีบ้างอะไรบ้างนะคะเอาคุยกันสบายๆนะคะอยากจะให้ผู้ชมนะคะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวเราเปิดสายกันนะคะจากนี้ไปในแต่ละวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
อ๋อฮะ ครับ
10 โมงจนถึง 11 โมงนะคะก็สามารถที่จะโทรศัพท์หรือว่าจะฝากคำถามผ่านทางช่องทางต่างๆของเราก็ได้นะคะทั้งแฟนเพจนะคะใน Twitter ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook ของทางประกันสังคมเองก็ได้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในรายการจากนี้ไปนะคะอย่างที่เกริ่นไปแล้วค่ะว่าวันนี้จะคุยกันเรื่องของกองทุนประกันสังคมก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
กองทุนนี้ดูแลอะไรบ้างคะคุณเพชรรัตน์คะ
ค่ะในเรื่องของกองทุนประกันสังคมนะคะก็จะดูแลผู้ประกันตน
ค่ะ
ใน สถานประกอบการนะคะก็คือผู้ประกันตนมาตรา 33นะคะแล้วก็ผู้ประกันตนที่ออกจากงานไปแล้วแล้วก็สมัครใจเข้ามาเป็นผู้ประกันตนเองก็เรียกว่าผู้ประกันตนมาตรา39 นะคะและปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีผู้ประกันตนมาตรา40อีกก็คือผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะในเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา33เนี่ยที่อยู่ในสถานประกอบการ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเราก็จะดูแลในเรื่องกรณีเจ็บป่วยประสบอันตรายนะคะกรณีทุพพลภาพกรณีตายไม่เนื่องจากการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะกรณีคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรชราภาพว่างงาน นะคะอันนี้ก็คือสำนักงานประกันสังคมก็จะดูแลผู้ประกันตนที่อยู่ในสถานประกอบการทั้งหมดเมื่อเขาต้องการที่จะใช้สิทธิ์ใน7กรณีนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะเราก็จะให้ความดูแลเขา
อ่า
นะคะเมื่อสักครู่บอกว่า33เดี๋ยวขยายอีกนิดนึงจริงๆเมื่อวานเนี่ยเทปเมื่อวานรายการเมื่อวานนะคะดิฉัน
ครับ
ได้คุยกับท่านเลขาธิการไปแล้ว33ก็คือพนักงานบริษัททั่วไปนี่แหละ
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ 39คือส่งเงินด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
40ก็คือจะเป็นเกษตรกรเป็นผู้มีอาชีพอิสระ
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะก็จะเป็นอีกมาตราหนึ่ง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าทั้ง3มาตรานี้ได้รับสิทธิประโยชน์7อย่างเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะถ้าเป็นกรณีมาตรา40เนี้ย
ค่ะ
เรื่องเจ็บป่วยเนี่ยไปใช้บัตร30บาท
อ๋อ
แต่เราจะมีเงินทดแทนการขาดรายได้
อืม
ค่ะ
ให้ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของกองทุนเงินทดแทนอีกส่วนหนึ่ง
กองทุน กองทุนประกันสังคมเนี่ยค่ะมาตรา 40เนี่ยค่ะค่ะส่วนกองทุนทดแทนนั่นเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยประสบอันตราย
อ๋อนี่แหละค่ะ ระหว่างการทำงาน
เนื่อ งจากการทำงานในระหว่างการทำงานนะคะ
ค่ะเห็นเวลาคุณโดมดิฉันนี่ขนาดว่าพอจะรู้บ้างนะ
ครับ เรายังงงเลย
งงๆ
ค่ะ
เงินกองทุนไหนบ้าง
นี่แหละรายการนี้ถึงต้องเกิดขึ้นมานะคะ
นะฮะ
ค่ะ
ฮะ
จากนี้ไปก็จะได้มาเรียนรู้ถึงสิทธิของแต่ละท่านกันนะคะ พูดถึงว่างงานคุณเคยมาแล้วเป็นยังไงคุณโดม
โดนมาแล้วผมถูกเล y off มา2 รอบ โดนมาแล้วแต่ว่า ผมนี่ดีอยู่อย่างหนึ่งพอดีเป็นนักข่าวอยู่กับข้อมูลอยู่กับข่าวก็เลยรู้ว่าจะต้องไปทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เรารู้เนี่ยผมต้องไปแจ้งก่อนนะว่าผมตกงาน ตกงานต้องไปแจ้งก่อนเลย
ถ้า lay off นี่คือทันโทษคือบริษัทให้ออกหรือว่าคุณลาออกหรืออะไรยังไง
อ้าวนี่ลาออกเองลาออกเอง
อ๋อเขาเรียกว่า early retire คุณอย่าใช้คำว่า
ก็ถูกก็
lay off สิ มันดูเหมือนคุณโดนไล่ออก
ก็เหมือนอย่างนั้นแหละเขาให้ลงชื่อ ก็ดูเหมือนดูเหมือนบริษัทไม่ผิด
เหมือนจะสมัครใจ
อะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยผลกระทบเราตกอยู่กับเราแน่เพราะว่าพอเราเล
ค่ะ
y off ออกไป
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราไม่มีเวลาตั้งตัวที่จะไปหางานใหม่ตรงนี้แหละช่วงว่างระหว่างชีวิตระหว่าง ออกจากงาน
ที่กำลังวิจัยฝุ่นเนี่ยนะ
อืม
โอเคอาจจะมีเงินก้อนส่วนหนึ่งที่ได้จาก
Early Retire ย้ำให้
บริษัทให้มานะกี่เดือนก็ว่ากันไปแต่ว่าเราก็ต้องทำงานเพราะว่าในอนาคตเราไม่รู้ไงว่าเงินของเราเนี่ยมันจะหมดไปเมื่อไหร่
ค่ะ จะต้องวิจัยฝุ่นอีกกี่เดือน เอาแบบนี้จะขอรับการสงเคราะห์อะไรตรงนี้ได้บ้างคะคุณเพชรรัตน์
อันนี้ก็คือในกรณีที่ ถูกออกจากงานก็ดีหรือว่าลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างตามระยะเวลาที่
ค่ะ ค่ะ
กำหนดไว้ในสัญญานะคะ
อ๋อก็จะมีลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวเป็นสัญญาจ้างแล้วแต่ค่ะ
ค่ะค่ะเป็นสัญญาจ้างค่ะก็จะระบุในสัญญาว่าจะครบกำหนดของการสิ้นสุดสัญญาจ้างเมื่อไหร่อันนั้นก็คือเข้ากรณีของการลาออกนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ถูกออกจากงาน
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะตรงนี้เนี่ย สิทธิตรงนี้ก็จะได้ในเรื่องของเงินทดแทนร้อยละ50ของค่าจ้างนะคะปีหนึ่งเนี่ยก็จ่ายได้ไม่เกิน180วัน แต่ถ้าเป็นการลาออกนะคะหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างเนี่ยสิทธิประโยชน์ที่สำนักงานประกันสังคมจะจ่ายให้ก็คือเงินทดแทนร้อยละ30ของค่าจ้าง
ค่ะ
ใน1ปีเนี่ยก็จ่ายได้90 วันนะคะแต่
ค่ะ
อืม
นี้ถ้าสมมติว่าใน1ปีเนี่ยมีทั้งลาออกมีทั้ง ถูกเลิกจ้างนะคะเราก็จ่ายได้ไม่เกิน180วัน
อืมฮะฮะ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยตัวผู้ประกันตนเนี่ยเมื่อ สิ้นสุดสัญญาจ้างหรือลาออกหรือถูกเลิกจ้างเนี่ยเขาจะต้องไปขึ้นทะเบียนที่กรมการจัดหางานนะคะที่จัดหางานเขตหรือจังหวัด
ครับ อืม ฮะ
นะคะทั่วประเทศตอนนี้มีหมดนะคะ
ค่ะ
ก็ไปขึ้นทะเบียนภายใน30วันค่ะสิทธิประโยชน์ตรงนั้นก็จะ
ครับ
มอบให้เขาโดยที่ไม่ต้องไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมเลยนะคะไปที่จัดหางานเขตหรือจังหวัดเท่านั้นเองค่ะ
ครับ อ๋อ ฮะฮะ
แล้วก็ข้อมูลเราก็จะออนไลน์ต่อกันให้ค่ะ
ครับ อย่างผมเป็นแรงงานเนี่ยพอออกจากงานมาโดยหลักเกณฑ์ของประกันสังคมเนี่ยผู้ประกอบการเขามีเพดานไหมฮะว่าแรงงานต้องทำงาน6
ค่ะ
เดือนปีหนึ่งหรือเท่าไหร่อันนี้มีไหม
ถึงจะได้
ค่ะต้องมีเงื่อนไขของการส่งเงินสมทบว่าต้องส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า6เดือนภายในระยะเวลา 15เดือน
ฮะ อ๋อ ฮะถ้าต่ำกว่านั้น
นะคะ ก็ไม่ได้ค่ะค่ะ
ไม่ได้อันนี้คือเป็นหลักเลย
ค่ะใช่ค่ะเป็นเงื่อนไขของกฎหมายค่ะ
นะฮะ เออเออ
นะคะนับย้อนถอยหลังไปตั้งแต่วันที่ลาออกจากงานสมมติว่าเดือนนี้ลาออกจากงานเมื่อเดือนตุลานะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็นับถอยหลังไปกันยาไป15เดือนมีเงินสมทบส่งมาสัก6เดือนไหม
ฮะ ครับก็ต้องไปดูตัวผู้ประกอบการว่าส่งเงินมาหรือเปล่า
นะคะถ้ามี ใช่ค่ะหรือก็ดูจากฐานข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมซึ่ง
คือ อ๋อฮะคือแรงงานเนี่ยอาจจะถูกหักเงินแต่ว่าผู้ประกอบการอาจจะไม่ส่ง
ใช่ ค่ะก็เป็นไปได้ค่ะค่ะตรงนั้นค่ะ
อ่าฮะอืม
ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ย
นะคะ
ทางสำนักงานประกันสังคมเราก็จะดูว่าเรื่องสิทธิ์ก็เรื่องของสิทธิ์เรื่องหน้าที่ก็เป็นเรื่องของหน้าที่
ครับ อืมฮะ
หน้าที่ของการส่งเงินสมทบแต่สิทธิ์ก็คือสิทธิ์ของผู้ประกันตนค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วที่ว่าได้50%ของรายได้อะไรประมาณนี้
ค่ะ
เป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนในส่วนไทยหรือว่าอย่างไรคะ
ค่ะคืออันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะคะเราคิดจากฐานขั้นต่ำเนี่ย 1,650 บาทนะคะแล้วขั้นสูงสุดก็คือ
ค่ะ
15,000 บาท
ค่ะ
ใครที่เงินเดือนสูงกว่า 15,000 บาทเราก็คิดในอัตรา 15,000บาท
ก็หมายความว่าจะได้ที
มาคิดจากค่าเฉลี่ย
่ 7,500 บาท หรือเปล่าฮะ
เจ็ด
สมมุติว่าดิฉันเงินเดือน15,000หรือมากกว่านั้นเงินที่จะได้ต่อ
ค่ะถ้าสมมติอันนี้กรณีถูกเลิกจ้างใช่ไหมคะค่ะก็คิดจาก50%ของฐานค่าเฉลี่ยของ
ค่ะ ค่ะ
15,000 บาท
อืม
ค่ะตรงนี้
อืม
ก็คือ 7,500 บาท
ค่ะ ค่ะค่ะตรงนั้นค่ะ
อืม เรื่องของอายุล่ะคะถ้าเป็นกรณีที่ออกจากงานในลักษณะแบบ55 50เหมือนจะเกษียณอะไรแบบนี้จะเข้าเกณฑ์ตัวนี้ไหมคะ
คือกรณีว่างงานเนี่ยนะคะเราจะให้
ค่ะ
ไว้ที่อายุ 55
ฮะ
ค่ะ
นะคะถ้าสมมติว่า 55 แล้วยังทำงานอยู่
ค่ะ
ก็สามารถทำงานต่อไปได้ส่งเงินสมทบต่อไปได้เรื่อยๆค่ะแต่เมื่อไหร่ที่ลาออกจากงานหรือถูกเลิกจ้างตอนนั้นก็คือจ่ายหยุดจ่ายแล้วเราจะไม่มีการที่จะ
ครับ อืมอืม คือ limit แค่55 อืมครับ
จ่ายกรณี 55ค่ะตรงนี้ค่ะค่ะค่ะ
ฮะฮะฮะ
ก็คือเราจะจ่ายให้ไม่เกินอายุ55สำหรับกรณีของการว่างงาน
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะแต่ถ้าการให้ออกจากงานมันก็มีหลายกรณีคุณเพชรรัตน์โดนไล่ออกว่าง่ายๆถ้าอย่างนั้นเข้าเกณฑ์ไหมคะ
ค่ะ คือถ้าถูก ออกจากงานเนี่ยยกเว้นกรณีที่ละทิ้งหน้าที่
ครับ
7 วันนะคะ7 วันเป็นต้นไปเนี่ย
คือขาดงานกันเฉย
อันนั้นคือเข้าข่าย
ๆค่ะ
ผิดกฎหมายละนะคะผิดกฎหมายการ ออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เนี่ย
ครับ
นายจ้างเนี่ยถ้าให้ออกจากงานเนี่ยเขาก็ต้องมีหนังสือแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรเวลาที่จะมายื่นขอขึ้นทะเบียน
อืม
ใช่ไหมคะเขาจะต้องมีหนังสือตัวที่ ให้ออกจากงาน ด้วยสาเหตุอะไรนะคะถ้าออกจากงานโดยที่นายจ้างให้ออกเนี่ยโดยถูกต้อง
ครับ
ตามกฎหมายแรงงานตรงนี้นะคะประกันสังคมก็จ่าย 50% ไปเลยแต่ถ้ามีข้อพิพาทกันหรือว่าลูกจ้างโต้แย้งนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ย ถ้าสมมติว่านายจ้างบอกว่าถูกเลิกจ้างเนี่ยโดยไม่ถูกต้องแต่ลูกจ้างบอกว่าเขาถูกต้องนะ
ค่ะ
ตรงนี้เพราะมันมีเปอร์เซ็นต์ของการจ่ายมันต่างกันไงคะ
อืมอืม
ว่าระหว่าง 50% กับ 30% ดังนี้ถ้าเกิดข้อพิพาทกันเนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยอาจจะยังไม่จ่ายอาจจะชะลอไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วให้ข้อพิพาทระหว่างสวัสดิการอะไรเนี่ยเข้าไปไกล่เกลี่ยจนเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมฮะ ครับ
เราก็จะมาดำเนินการจ่ายให้หรือมีคำสั่งศาล
ค่ะ
นะคะออกมาว่าตกลงศาลสั่งว่ายังไงให้เป็นถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงานเข้าข่ายไหนนะคะตรงนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งค่ะซึ่งจะเป็นคำสั่ง
อืม ครับ อืมอืม
แต่ถ้าเป็น
ศาล
กรณีทุจริตต่อหน้าที่
ขาด
ค่ะ
ขโมยทรัพย์สินขาด
งาน
ค่ะ
งานอันนี้
อันเนี้ยไม่ได้ค่ะค่ะ
ไม่ได้เลย อัน
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
นี้เป็นศูนย์เพราะถือว่าคุณทำผิดเอง
ใช่ค่ะค่ะ
อืม
ครับประเด็นก็คือว่า ทางผู้ประกอบการเองจะต้องมีหนังสือแจ้งไปยัง
ค่ะ ไปที่กรมหาใช่ค่ะที่กรมการจัดหางานจะต้องมีให้ลูกจ้างก็ถือสำเนาตรงนี้ไปขึ้นทะเบียน
กรมแรงงาน อ่า ถือสำเนาไป หาไปขึ้นทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
และขณะเดียวกันเนี่ยนายจ้างก็ต้องแจ้งสำนักงานประกันสังคมว่าลูกจ้างคนนี้เนี่ยได้ออกจากงานแล้วนะเพื่อจะเป็นหลักฐานที่จะต้องมาสอดคล้องกันว่าเวลาที่สำนักงานประกันสังคมจะจ่ายเงินให้กับลูกจ้างนั้น
ครับ อืม
นะคะฐาน
รวมถึงผู้ประกอบการต้องแจ้งยกเลิกในเรื่องของการส่งเงินเข้าประกันสังคมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่แจ้งการลาออกของลูกจ้างเรื่องของการ
ก็คือสองทางตอนนี้คือตัวลูกจ้างเองนะฮะลูกจ้างเองก็ต้องไปดูกรณีว่าลาออกหรือถูกไล่ออกอันนี้คือหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
สองก็คือในส่วนของ บริษัทหรือนายจ้างเองนะครับก็จะต้องทำตัวยังไงก็คือหนึ่งจะต้องแจ้งกรมแรงงานถ้าลูกจ้างคุณออกไปนะครับโดยกรณีใดก็ช่างรวมถึงต้องแจ้งประกันสังคมด้วยเพราะว่าคุณมีส่วนพัวพันมีส่วนเกี่ยวเนื่องกับการ
ค่ะ
จ่ายเงินประกันสังคม
ค่ะ
จ่ายเงินสมทบให้นะฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะเพราะว่าสำนักงานประกันสังคมจะต้องมีข้อมูลที่สอดคล้องกันในเรื่องของเวลาที่เราจะจ่าย
ครับ
ค่ะ
กรณีว่างงาน
อืม
เพราะว่า
นะคะตรงนั้น
บางทีเนี่ยบริษัทเล็กๆนี่ไม่รู้นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
บริษัทบางบริษัทเนี่ยเขามีฝ่ายบุคคล
ค่ะ
ค่ะใช่
ฝ่ายบุคคลให้จะเรียนรู้
อย่างเราเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
ก็จะจัดทำแต่ว่าบางคนไม่มีฝ่ายบุคคลมีแต่ฝ่ายบัญชีอย่างเดียว
ต้องไปดำเนินการเองค่ะ
ไม่ได้แจ้ง
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้แจ้ง